ไกด์เพลง จากใจครูไทย รอรอเขียนย่อมาจากโรงเรียน ที่มีครูคอยสอนเขียน ให้นักเรียนเพียรรู้วิชา อาชีพเป็นครู มันคอยดูลูกศิษย์ลูกหา เติบใหญ่ได้ใช้วิชา พัฒนา ประเทศชาติไทย เป็นครูคือผู้รู้ว่าตัวตน ต้องมีเวลาฝึกฝน เพื่อให้ตนไม่ล้าสมัย โลกเปลี่ยนแปลงไป เพราะเขาใช้โซเชียลก้าวไกล ลูกศิษย์และครูร่วมใจ โลกยุคใหม่ไม่ใช่ปัญหา แต่ในความเป็นจริง ครูหญิงครูชายไว้ วัน ตามนักเรียนไม่ทัน ทุกวันครูนั้นอ่อนล้า กฎระเบียบวินัย มาใจไม่ได้แล้วนะ อยากให้นักเรียนเมตตา มาบอกว่า สงสารครูจัง ใจครูนั้นสู้อยู่แล้วทุก คน เพื่อให้เด็กเยาวชน โรงเรียนตนพ้นภัยถึงฝั่ง เห็นความสำเร็จ ครูขอเช็ดน้ำตาไหลรัง เป็นหยดน้ำความสมหวัง ครูภูมิใจจังรักลูกศิษย์ทุกคน แต่ในความเป็นจริง ครูหญิงครูชายไว้ วัน ตามนักเรียนไม่ทัน ทุกวันครูนั้นอ่อนล้า กฎระเบียบวินัย มาใจไม่ได้แล้วนะ อยากให้นักเรียนเมตตา มาบอกว่าสงสารครูจัง ใจครูนั้นสู้อยู่แล้วทุกคน เพื่อให้เด็กเยาวชน ลงเรือตนพ้นภัยถึงฝั่ง เห็นความสำเร็จ ครูขอเช็ดน้ำตาไหล รัง เป็นหยดน้ำความสมหวัง ครูภูมิใจจังรักลูกศิษย์ ทุก คน